ไหนใครบอกว่าไม่สนุก โอ้ยสนุก
接到这个角色的时候，我就去看了韦老师的小说。
ปัง เลิศ ซีนบูพระนางจีบกันสร้างตำนานบอกเลย
严特是一个生活在狼窝里面长大的孩子。
没有人喂他，没有人想过他，所以我就觉得这里。
ติดท็อปซีรีส์มาแรงทาง WeTV ตอนนี้ ไม่สนุกตรงไหน มาวงตัวโตๆเลยมา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้อมไหนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินิติ่งจ้า
反正得雇一商人看着。
ที่ไหนมีหนุ่มหล่อที่ไหนมีสาวสวย มินิติ่งไม่เคยพลาดเราพร้อมมาป้ายยาทุกคนให้ตกหลุมรักพวกเขา ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้สร้างจากความชอบความสนใจของผู้เล่า เป็นการรวบรวมข้อมูลมาสรุปและแบ่งปัน เพื่อตกคุณผู้ฟังที่น่ารักมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ไหนใครรอแอดรีวิวเรื่องนี้อยู่บ้าง สมมติว่ามีคนรอทั่วบ้านทั่วเมือง เข้าข้างตัวเองแป๊บ เรื่องนี้มีชื่อว่าครามพิฆาต แนวเรื่องคือลึกลับความรักแฟนตาซี ได้ผู้กำกับสองคนคือ เหอถาน กับเถียนหลี่ เริ่มออนแอร์น่าจะประมาณวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ทาง WeTV ล่าสุดออนแอร์ไปประมาณ 20 กว่าตอนแล้ว จากทั้งหมด 32 ตอน ตอนนี้ก็ใกล้ถึงปลายทางแล้วค่ะทุกคน แอดปักเรื่องนี้มาสักพักแล้ว แต่กะจะดูรวดเดียวไง เป็นคนชอบดูยาวๆงี้ แต่เห็นแวบๆเหมือนมีคนบอกว่าเรื่องนี้ไม่สนุก งั้นไม่ได้ละ ไม่รอช้าแล้วค่ะ เราต้องมาพิสูจน์กันเลยดีกว่า ตกลงมันไม่สนุกจริงไหม เมื่อเป็นแนวความรัก
反正得故意伤人看着。
ลึกลับแฟนตาซี แน่นอน พล็อตยอดนิยมสำหรับสายลึกลับแฟนตาซี เรื่องแปลกประหลาดฉบับพี่จีน หนึ่งในนั้นก็ไม่พ้นเกิดจากอุกกาบาตตกจ้า ซึ่งครามพิฆาตเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของนางเอก เนี่ยเจ๋อหลัว พระเอกของเราเหยียนทั่ว และนักล่าหนังซาน ซึ่งหลักๆจะมีดาบคลั่ง แส้ผี หมาบ้า ส่วนเนื้อเรื่องจะว่าแปลกใหม่ไหม ส่วนตัวก็ไม่เชิงแปลกใหม่เท่าไหร่ แวบแรกที่ดู เจ็ดคัมภีร์ผนึกมารแล่นเข้ามาในหัวเลยเจ้าค่ะ เอาเป็นว่าเรามาทำความรู้จักกับนักแสดงกันก่อนเลยดีกว่า ว่ามีใครกันบ้าง คนแรกพระเอกของเราเหยียนทั่วรับบทโดยเฉินซิงซวี่ พระเอกของเราเป็นทายาทมหาเศรษฐี พ่อแม่เสียตั้งแต่เด็กถูกเลี้ยงดูโดยน้าหลินหรือหลินซีโหร นางเอกของเราเหนียเจียลั่วรับบทโดยตี๋ลี่เร่อปา เป็นนักปั้นสาวหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของนักล่าหนังซาน และคนต่อไปนี้ก็คือหลินซีโหรที่รับบทโดยจางลี่ คนสวยคนนี้เปิดตัวได้ลึกลับน่าค้นหามาก แบบว่าชีเป็นใครเกี่ยวข้องยังไงกับเจ้าฟู่ฟู่หรืองูพวกนั้น และยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกหลายคนเลยจ้า เช่น เถียนเสี่ยวเจีย คนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เรื่องนี้เขารับบทเป็นอาเจียง แน่นอนว่าสำคัญมากๆในกลุ่มนักล่าหนังซาน คนต่อไปก็คือซูซินรับบทเป็นชงเฮย คนสนิทของหลิงชิงโหร เรามักได้ยินพระเอกเรียกพี่หยงพี่หยงบ่อยๆ ส่วนคนนี้เพื่อนรักของพระเอกนั่นเอง หรือว่าคุณหมอประจำตัวพระเอก และยังเป็นหมอผู้รักษาคนของหลิงชีโหร รับบทโดยจางอี้ฉือ โดยเขาก็เป็นอีกคนที่หลิงชีโหรช่วยให้การสนับสนุน และยังหวังจะจับคู่ให้แต่งงานกับหลิงหลิง หลิงหลิงก็คือคนที่พระเอกจะเรียกว่าน้องสาวนั่นเอง ส่วนทำไมถึงอยากจะให้เขาสองคนได้แต่งงานกัน อันนี้ก็ขออุบไว้แล้วกัน ต่อด้วยชิงเชิงหรือมาบ้า หนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของนักล่าหนังซาน คนที่เป็นสายมาบ้าก็คือจะแบบว่าดมเก่ง เพราะว่าเขาจะต้องแยกว่าอันไหนใช่เสี่ยวติงหรือเปล่า ซึ่งหมาบ้ารับบทโดยตงซาน ส่วนสาวน้อยเฝิงต้านรับบทโดยผางเหมยเย่ ที่แอดแนะนำนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ จริงๆยังมีอีกหลายคนเลยเจ้าค่ะ ในส่วนของเนื้อเรื่องครามพิฆาตนั้น เป็นเรื่องที่ดัดแปลงมาจากนิยาย เสี่ยวฉีชิงหรานของเหมยหวี บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกเหนียวฉีลั่วที่รับบทโดยตี๋ลี่เร่อปา หนึ่งในสมาชิกองค์กรเหนือธรรมชาติลึกลับอย่างนักล่าหนังซาน และเหยียนทั่วที่รับบทโดยเฉินซิงซวี่หนุ่มหล่อของเรานั่นเอง เขาเที่ยงตรงและอดทนต่อความอัปยศอุกสูมาหลายปี แต่ก่อน ที่เขาแบบยังไม่รู้เรื่องอะไรชีวิตเขาก็มีความสุขดี แต่หลังจากที่เขาได้พบกับบันทึกของแม่ของเขาที่เสียชีวิตไป ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป ก็น่าจะไปพบกับความลับอะไรบางอย่างอะเนาะ เรื่องนี้เปิดตัวนางเอกมาแบบนิ่งๆ หยิ่งๆ นางเอกขึ้นเขาไปกับไกด์ ระหว่างทางไกด์ก็ได้เล่าเรื่องความลึกลับน่ากลัวแต่นางเอกไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ อาจจะเพราะส่วนตัวเป็นคนเก่ง ผ่านอะไรมาเยอะจึงเฉยๆกับคำพูดที่อาจจะฟังดูไร้สาระ หรือประมาณว่ารู้ความจริงอยู่แล้วว่าเรื่องจริงไม่ได้เป็นดั่งเขาเล่าลือกัน และระหว่างที่รอนางเอกสำรวจสถานที่ ไกด์ได้แยกทางกับนาง จนไปพบเรื่องไม่คาดคิด สุดท้ายไกด์จึงทิ้งนางไว้เพียงลำพัง ไกด์คนนั้นก็คือ ขับรถชิ่งกลับบ้านไปคนเดียวเลยทิ้งนางเอกไว้ตรงนั้น และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้น พาให้นางเอกของเราไปพบเจอกับพระเอก แหมซีนเจอกันครั้งแรก โรแมนติกโรแมนติกประทับใจมากค่ะ นางเอกจะขอความช่วยเหลือพระเอกปิดประตูใส่ปั้ง ประมาณว่าไม่ช่วยค่ะ เชิญไปที่อื่นอย่ามายุ่ง จากนั้นนางก็หาทางกลับที่พัก จนไปพบไกด์ของนางอีกรอบ และนี่ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของปมแรก ที่พานางเข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้ ทำไมแอดถึงบอกว่าปมแรก เพราะตอนแรกนางเอกของเราคิดจะถอนตัวจากกลุ่มนักล่าหนานซานอยู่แล้ว แต่พอมาช่วยหนึ่งก็ต้องมีสอง ก็เริ่มมีจิ๊กซอว์ที่ต่อกันเข้ามาเรื่อยๆ ปากนางแม้จะบอกว่าไม่เอาแล้วจะถอนตัวแล้ว แต่ถ้าเหล่าสหายเดือดร้อนจะทำใจทิ้งลงได้ยังไงเนาะ เปิดมา2 EP แรกนี่แบบว่าพระนางแรกเริ่ม พระเอกกับนางเอกเนี่ย ดิฉันมองไม่ออกเลยค่ะ ว่าปลายทางทั้งคู่จะลงเอยด้วยความรักกันได้ยังไง แต่ก็นะ อย่างเขาว่า
反正比故意伤人判的
ไม่ตีกันไม่รู้จักกัน
正当防卫
นั่นแหละค่ะ
没有吧？
เอาเป็นว่าแอดให้เลยคู่รักกันละคร หรือคู่รักใบรับรองแพทย์อีกเรื่อง พระเอกก็คนบ้าคนหนึ่งนี่เอง นางเอกก็ยอมใครที่ไหน ยิ่งตอนสอบเสี่ยวดิน ใจไม่ถึงใจบางกดข้ามไปเลยที่รัก นางเอกก็มาเฟียในคราบคนดีนี่เอง หยอกหยอกเอาละค่ะ ส่วนตัวเนื้อเรื่องเดินค่อนข้างเร็วนะคะ ไม่น่าเบื่อ พระเอกพาไปเปิดปมทีละนิดทีละนิด เอาจริงเรื่องนี้ไม่เชิงเป็นแบบผีน่ากลัวเหมือนดูหนังผีไทย มันออกแนวซอมบี้ แต่มันมีการตัดภาพมุมกล้องจังหวะ
我们祖祖辈辈见过的那些年兽不一样。
เสียงมาแบบ ฟึบฟึบสไตล์หนังผีนั่นแหละ จู่ๆก็มีฟึบโผล่มา ใครก็ต้องตกใจเป็นธรรมดาเนาะ
我真的准备好了。
แต่สำหรับคนดูคนเดียวดึกๆไม่ต้องห่วง แนะนำเลย ใครกลัว เปิดคอมเมนต์ คุณจะมีเพื่อนดูที่ไม่ใช่แค่เพื่อนดูเงียบๆไปกับคุณ มันจะมาพร้อมความฮา บรรยากาศในการดูจะเปลี่ยนไปทันที
这个角色的时候，我们就去看了吴老师的小说。
แฟนซีรีส์จีนนี่ก็ skill สุดยอดเนาะ แยกประสาทเลิศ
严拓是一个生活在龙窝里面的
ตาหนึ่งดูซีรีส์อีกตาแบ่งไปอ่านซับอ่านเมนคอมเมนต์ไปอีก ปรบมือเลยค่ะ skill เทพ นี่พูดจริงเลยนะ ใช่ทุกคนจะมีนะ skill นี้เนี่ย ส่วนเรื่องของมุมกล้องก็อย่างที่เอ่ยไปแล้ว บรรยากาศโทนภาพคุมโทนสีได้สวยมากค่ะทุกคน
我在床上看着。
เช่นจะมีซีนหนึ่งนางเอกเดินผ่านช่องใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจเรียกช่องอะไร เดินผ่านไปแต่ละช่องแต่ละช่อง ทั้งจังหวะการเดินทั้งแสงที่ส่องผ่าน ดูเป็นบรรยากาศยามเย็นที่อบอุ่น แต่ก็เงียบสงบ และเงียบเหงาภายในตัว ถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ต้องมีคำพูดใดๆ ให้ภาพได้เล่าเรื่องของมันเอง จนไปถึงการเปิดตู้ออกมา นะตู้ของนางเอกคือแบบ คนละ feel กับก่อนนี้แอดเคยดูเรื่องคู่มือนักล่าใช่ไหมคะ มันจะมีซีนหนึ่งที่มีการเปิดตู้แล้วมีอะไรอยู่ในนั้น มีใครเคยดูบ้าง เอาเป็นว่าเราจะไม่บอกว่ามีอะไรในนั้น เพราะว่าเดี๋ยวใครยังไม่ดู เดี๋ยวจะหาว่าแอด spoil ไปอีกเนาะ แต่แบบว่าคนละ feel กันละกันเนาะ ในส่วนฝีมือการแสดง ไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่มีที่ติอยู่แล้ว ซีนบู๊สาวเริ่มปานางเอกของเราสุดยอดอยู่แล้ว ไม่ผิดหวัง เคมีต่อสู้คู่กับพระเอกคือดีมาก เมียดิฉันเพิ่งดูผลงานพระเอกคนนี้เป็นเรื่องแรก คิดว่านะ แต่ก็โดนตกทันที เพราะฝีมือล้วนๆ บวกกับความหล่อของเฉินซิงวี เข้าไปไม่รอด ขอสมัครเข้าด้อมด้วยคนนะคะ แม่ๆของซินซวีมาขายลูกได้เต็มที่เลยค่ะ ส่วนจางหลี่ที่รับบทหลินชิโร่หรือว่าน้าหลิน ก็เลิศไม่มีที่ติเช่นกันนะสาวสุดสวยที่มีความลับซ่อนอยู่ เรื่อง costume ดีไปหมด เหมาะกับ character ของแต่ละคน ถ้าให้มีจริงๆก็ขอนิดนึง คือชุดดาบคลั่งของนางเอกละกัน ชุดนั้นน่าจะเหมือนชุดฮีโร่เวลาออกไปทำภารกิจเนาะ รู้สึกว่าถ้าแค่เป็นชุดเท่ๆ ก็พอแล้ว พอมาเป็นชุดประจำตำแหน่งรู้สึกว่ามันยังขาดอะไรไปอีกนิด นิดเดียวจริงๆ เหมือนมันยังไม่สุดอะเหมือนมันยังได้อีกนิดนึง ก็นะเขาก็น่าจะออกแบบมาดีแล้วแหละไอ้เราก็คิดมโนไปเอง แต่ก็นั่นแหละเนาะ ด้วยความสวยของนางเอกชุดไหนก็เอาอยู่หมดนั่นแหละ ถ้าให้สรุปปิดท้ายส่วนตัวก็คือเรื่องนี้สนุกเจ้าค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วย แต่ถ้าสายลึกลับแฟนตาซีแบบดิฉันบอกเลยห้ามพลาด สุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด หากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนสามารถกระซิบบอกกันได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้ารอติดตามได้เลยค่ะ บ๊ายบาย